โรงเรียนวัดนานอนตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ สี่ ตำบลนาท่ามใต้ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสาม คน มีข้าราชการครู สิบห้า คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน บริหารงานโดย นางวิรัตรักภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนานอน และนางจารุณีทองแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนานอน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดนานอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับทอง ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านดังนี้ ด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดนานอนมีการจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนการสอนทักษะชีวิต ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันจากสารเสพติด มีการจัดกิจกรรมโครงงานยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนวัดนานอน มีการดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น หก ห้องเรียน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของห้องเรียนทั้งหมด โดยแต่ละห้องเรียนมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็น สี่ ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน เพื่อเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้สมาชิกในห้องเรียน ได้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข มีการประกาศผลและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำทุกเดือน มีการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สารเสพติดต่างๆ กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อื่นๆ เพื่อเสริมสร้างความตระหนัก และปลุกจิตสำนึก ไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ด้านการค้นหา โรงเรียนวัดนานอนจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำคู่มือนักเรียนรายบุคคล จุดกิจกรรมสุ่มตรวจกระเป๋า รับแจ้งเบาะแสจากตู้เสมารักษ์ มีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด การคัดกรองจำแนกผู้เรียนให้เป็น ห้า กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการรายงานผลต่อต้นสังกัดทราบ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลสรุปพบว่า นักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนวัดนานอน ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ เพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ในสถานศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่ทางโรงเรียนให้ความรู้นักเรียน โดยผ่านครูประจำชั้น ครูประจำวิชา และวิทยากรครูตำรวจ หรือครูแด จากสถานีตำรวจภูธรบ้านคลองเต็ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาท่ามใต้ ซึ่งเป็นเครือข่ายในการลงนามจัดทำบันทึกความร่วมมือ เพื่อให้นักเรียนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนวัดนานอนดำเนินการโดยการจัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อรับแจ้งเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งมีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดำเนินงานการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดนานอนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ และคณะกรรมการปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ จัดทำแผนปฏิบัติการ จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน กำจัดจุดอับ จุดเสี่ยงต่างๆ ในการเสพยาเสพติด และมีการกำกับดูแล ติดตามและประเมินผล รวมถึงการสรุปรายงานเพื่อรายงานต่อต้นสังกัด และประสานงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนวัดนานอนได้นำองค์ความรู้จากนวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เรื่อง คุณธรรมนำความรู้สู่ชุมชนปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วย เอส เอ็ม เค เอ็น เอ School Model เพื่อออกแบบให้นักเรียนโรงเรียนวัดนานอนทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่ หรือจบการศึกษาไปแล้ว ได้รับการส่งเสริมนำคุณธรรมนำความรู้สู่ชุมชนปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยแบ่งออกเป็น ห้า ด้านดังนี้ S Safety ความปลอดภัย ความปลอดภัยของนักเรียนจากสถานการณ์ความเสี่ยง เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข และทักษะชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ M Morality คุณธรรม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข และมีทักษะชีวิต N Network ภาคีเครือข่าย การประสานพลังสร้างความร่วมมือ ให้การดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองนักเรียนอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้องเหมาะสมทันการ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน A Activity กิจกรรม กิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการนอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน กิจกรรมประจำวัน เช่น เวรรับผิดชอบเขตพื้นที่ห้องเรียน ห้องน้ำ พื้นที่ที่รับผิดชอบ การเทขยะ เพื่อเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบ และความสามัคคีให้กับนักเรียน K Knowledge ความรู้ มีการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ด้านความรู้ทางวิชาการให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดนานอน ได้มีส่วนในการรับรู้ ได้แก่กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการฝ่ายการเรียน ร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรม ร่วมกันจัดบอร์ดหรือป้ายนิเทศในห้องเรียนของนักเรียน รางวัลผลงานดีเด่นที่เกิดจากโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริงดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต โรงเรียน Eco School ระดับต้น หรือ Eco School Beginner รางวัลเสมาปปส ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนวัดนานอน ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนดี คนเก่ง และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป